สวัสดีค่ะพบกับช่องเกษตรยุคใหม่เหมือนเดิมนะคะ วันนี้ดาวก็พามาชมนะคะ เป็นทุเรียนสายพันธุ์ยาวลิ้นจี่ต้นพันธุ์แบบไซส์ทรงกระโดงนะคะ ชุดเสียบยอดต่ำต้นกล้าทุเรียนป่ากันอีกรอบหนึ่งนะคะสำหรับชุดนี้นะคะ คลิปนี้ก็เอามาให้ชมกันเป็นครั้งแรกนะคะ ชุดนี้เราก็จะเอาเปิดขายหลังจบไลฟ์นี้เป็นครั้งวันแรกนะคะ เป็นครั้งแรกเลยนะคะสำหรับสายพันธุ์ทุเรียนยาวลิ้นจี่ไซส์กระโดงนะคะ ต้นกล้าทุเรียนป่านะคะ ไซส์กระโดงเสียบยอดต่ำนะคะสำหรับลูกค้าที่เข้ามาสอบถามเรื่องยาวลิ้นจี่นะคะ เสียบยอดต่ำต้นกล้าทุเรียนป่าวันนี้นะคะ คลิปนี้เราก็เอามาให้ชมกันนะคะลูกค้าที่เข้ามา เข้ามาจองเอาไว้นะคะ วันนี้นะคะ ดาวก็จะเปิดขายชุดนี้นะคะสำหรับชุดเสียบยอดต่ำโคนต้นอวบนะคะโคนต้นจะแข็งแรงมากนะคะสำหรับชุดนี้ อันนี้ก็คือโคนต้นนะคะ ต้นกล้าทุเรียนป่านะคะโคนต้นอวบ แบบแบบไซส์ทรงกระโดงกันเลยนะคะ เสียบยอดต่ำทั้งหมดนะคะ เสียบยอดก็ประมาณนี้นะคะสำหรับลูกค้าที่ได้เข้ามา เข้ามาสั่งจองนะคะ ต้นกล้าทุเรียนป่านะคะสำหรับทุเรียนสายพันธุ์ยาวลิ้นจี่เสียบยอดต่ำนะคะหลังจบไลฟ์ก็เข้ามา สั่งรายละเอียดกันได้เลยนะคะ เพราะว่ามีลูกค้าหลายท่านเลยที่เข้ามาสอบถามแล้วก็เข้ามาสั่งจองเอาไว้นะคะ ยาวลิ้นจี่ชุดนี้เราก็จะเปิดขายวันนี้เป็นวันแรกนะคะ หลังจบไลฟ์นะคะ ลูกค้าเข้ามาสั่งซื้อได้เลยนะคะสำหรับชุดนี้เราก็เตรียมเอามาเพื่อที่จะจัดส่งแบบเหมากรงให้กับลูกค้าในวันพรุ่งนี้นะคะ ชุดนี้ลูกค้าโอนเงินเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้ที่เอาเอาเอามาลงให้ให้ดูกันนะคะ ตรงนี้ก็ลูกค้าโอนเงินเรียบร้อยนะคะ ทางร้านของเราก็จะจัดส่งให้เป็นวันพรุ่งนี้นะคะ แล้วก็ยังมีอีกลูกค้าหลายท่านนะคะ ที่ได้โอนเงินจองสำหรับทุเรียนสายพันธุ์ยาวลิ้นจี่เสียบยอดต่ำนะคะ ทรงกระโดงต้นกล้าทุเรียนป่าของเราเอาไว้นะคะ วันนี้เราก็เปิดขายแล้วนะคะสำหรับลูกค้าที่จองก็ จะให้จัดส่งวันไหนก็ แจ้งทางไลน์ได้เลยนะคะ เพราะว่า ชุดนี้นะคะ ชุดนี้เปิดขายวันนี้เป็นวันแรกนะคะ เสียบยอดต่ำแล้วก็จะเป็นไซส์กระโดงทั้งหมดอย่างที่ให้ดูอยู่นะคะ ต้นกล้าก็จะสมบูรณ์แข็งแรงมากนะคะสำหรับชุดนี้ ก็ ลูกค้า หลายหลายท่านเลยนะคะ ที่ชอบชุดเสียบยอดต่ำนะคะ ไซส์อยู่ที่ประมาณแปดสิบเซนนะคะ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเซนเสียบยอดต่ำต้นกล้าทุเรียนป่านะคะสำหรับยาวลิ้นจี่ชุดนี้ ต้นพันธุ์ของเราสมบูรณ์มากนะคะ สมบูรณ์แข็งแรงทุกต้นนะคะ ไซส์แปดสิบเซนแต่ว่าต้นไซส์ต้นของเขาจะอ้วนมากนะคะ เพราะว่าเราเสียบยอดต้นกล้าทุเรียนป่า ต้นกล้าทุเรียนป่านะคะ เขาสามารถที่จะสร้างทรงพุ่มได้ไว แล้วก็ ต้นไซส์ของเขาจะโตกว่าต้นกล้าทุเรียนบ้านนะคะ ต้นพันธุ์แข็งแรงมากนะคะ ต้นกล้าทุเรียนป่า ต้นพันธุ์จะสมบูรณ์มากนะคะ ต้นพันธุ์ก็จะโตได้ไวมากด้วยนะคะ ไซส์นี้นะคะ ยาวลิ้นจี่ของเราก็จะเป็นไซส์กระโดงด้วยนะคะ ไซส์ต้นพันธุ์ชุดไซส์กระโดงทั้งหมดอย่างที่ให้ดูอยู่นะคะ ชุดนี้มีไม่เยอะนะคะ มีแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ต้นเท่านั้นนะคะสำหรับชุดนี้ยาวลิ้นจี่ไซส์กระโดงนะคะ ต้นพันธุ์มีไม่เยอะอย่างที่ที่บอกนะคะอ่าตอนนี้ลูกค้าก็ได้จองนะคะ ได้เข้ามาสั่งจองต้นพันธุ์ชุดนี้เอาไว้แล้วก็ก็เยอะอยู่นะคะ หลายต้นอยู่แล้วนะคะ ที่ได้จองเอาไว้นะคะ ก็ทางร้านของเราก็ยังไม่เปิดขายนะคะ ก่อนหน้านี้ก็จะขายเป็นไซส์แบบว่ากิ่งข้างก่อนนะคะ แต่ว่าวันนี้เราก็จะเปิดขายเป็นกระโดงแล้วนะคะ เพราะว่าจะขายเป็นชุดๆอ่าชุดหนึ่งนะคะ ขายให้หมดก่อนนะคะ ถึงจะเปิดชุดใหม่อีกนะคะ ถ้าแต่ละชุดตอนนั้นยังไม่หมดเราก็ยังไม่เปิดขายนะคะ แต่ชุดนี้ชุดกิ่งกิ่งกิ่งอ่ากิ่งเพนกิ่งข้างของเราตอนนี้ต้นพันธุ์หมดแล้วนะคะ แล้วก็อ่าเปิดขายชุดนี้ต่อนะคะ ชุดนี้บอกเลยต้นพันธุ์สวยสมบูรณ์แข็งแรงมากนะคะสำหรับยาวลิ้นจี่ชุดนี้นะคะ กระโดงชุดสุดท้ายของปีนี้นะคะ เป็นยาวลิ้นจี่ไซส์กระโดงชุดสุดท้ายของปีนี้นะคะ หลังจากหมดชุดนี้แล้วนะคะ ยาวลิ้นจี่ไซส์กระโดงของเราปีนี้จะไม่มีจำหน่ายอีกแล้วนะคะ จะมีเป็นต้นกล้าทุเรียนใหม่นะคะ ต้นกล้าทุเรียนของปีหกสี่ปลายปีหกสี่นะคะ ที่เราเพิ่งเสียบยอดแล้วก็จะขายในต้นปีหกห้านะคะ แล้วก็กลางปีหกห้าก็จะมียาวลิ้นจี่ขายตลอดทั้งปีเหมือนเดิมนะคะ เหมือนทุกๆปีสำหรับยาวลิ้นจี่ของเรานะคะ แต่ว่าไซส์กระโดงของปีนี้ต้นพันธุ์จะหมดเป็นชุดสุดท้ายอ่าก็จะมีชุดนี้ชุดเดียวนะคะ ไซส์กระโดงยาวลิ้นจี่จะมีชุดนี้ชุดเดียวเป็นชุดสุดท้ายนะคะสำหรับทุเรียนสายพันธุ์ยาวลิ้นจี่นะคะ ของเราชุดสุดท้ายแล้วนะคะ ชุดนี้อ่าปีหน้าเราก็มีอีกแต่ว่าจะไม่ใช่ชุดไซส์แบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะรอดูกันก่อนนะคะ ว่าเราจะมีต้นพันธุ์แบบไหนอ่ากิ่งข้างกิ่งแพงกิ่งกระโดงมาอ่าขายจะมาลงคลิปให้ดูก่อนนะคะ แต่ว่าสำหรับวันนี้ก็ต้นพันธุ์จะเป็นกระโดงนะคะ ชุดนี้กระโดงชุดสุดท้ายของปีหกสี่นะคะ หมดแล้วก็หมดเลยนะคะสำหรับยาวลิ้นจี่ชุดนี้นะคะ ต้นพันธุ์ของเราเนี่ยสมบูรณ์มากสวยมากนะคะสำหรับชุดนี้แข็งแรงนะคะ ต้นพันธุ์ของเราเนี่ยแข็งแรงนะคะ ต้นพันธุ์พร้อมปลูกเลยโคนต้นก็อวบมากนะคะสำหรับยาวลิ้นจี่นะคะ ยาวลิ้นจี่ชุดนี้เนาะค่ะนะคะ ก็ลูกค้าท่านไหนสนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้นะคะสำหรับยาวลิ้นจี่ชุดชุดเสียบยอดต่ำนะคะ เสียบยอดต่ำนะคะ ชุดนี้ต้นพันธุ์สวยสมบูรณ์แข็งแรงนะคะ ไซส์ไซส์ไซส์อยู่ที่แปดสิบเซนนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ บังบังมายกต้นนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ให้อะไรขอยกให้ดูนะคะอ่ะเอาเอาตัวนี้ยกตัวนี้ให้ทีให้เลเป็นทรงต้นอ่ะอ่าเดี๋ยวให้ดูนะคะอืมสวยมากนะคะ ต้นพันธุ์ชุดนี้เป็นกระโดงทั้งหมดนะคะ ต้นพันธุ์สมบูรณ์แข็งแรงนะคะ ต้นพันธุ์สวยนะคะโคนอวบทุกต้น โอเคค่ะ ถ้าสนใจก็สอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้นะคะ อ่า โคนอวบมากนะคะ ต้นพันธุ์สมบูรณ์มาก ต้นพันธุ์ชุดนี้ชุดสุดท้ายนะคะสำหรับยาวลิ้นจี่เสียบยอดต่ำนะคะ เดี๋ยวดาวจะวางเบอร์โทรนะคะ แล้วก็ ไอดีไลน์ไว้ใต้คลิปนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจก็ติดถามสอบถามรายละเอียดได้นะคะ เราจะมีแอดมิน ตอบแล้วก็ แนะนำรายละเอียดให้ลูกค้าอยู่นะคะ เดี๋ยวจะวางลิงก์เบอร์โทรไว้ใต้คลิปนะคะ ก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่ไว้วางใจร้านเกษตรยุคใหม่ที่มาสั่งซื้อสินค้านะคะ ทางร้านของเราก็จะส่งทุกวันนะคะ จะส่งของทุกวันหยุดวันอาทิตย์วันเดียวนะคะ ก็จะจะส่งกันทุกวันเลยนะคะ ตั้งแต่จันทร์ถึงวันเสาร์นะคะ วันอาทิตย์จะหยุดให้คนงานพักให้คนงานพักผ่อนหนึ่งวันนะคะ ก็สนใจสอบถามมันเข้ามาได้นะคะ จะส่งแบบเหมากรงเหล็กแล้วก็แบบอ่าส่งกล่องเคอรี่นะคะ ถ้าลูกค้าสั่งจำนวนไม่เยอะนะคะจำนวนไม่เยอะตั้งแต่หนึ่งต้นจนถึงสามสิบต้นเราก็จะส่งแบบส่งกล่องเคอรี่นะคะ แต่ถ้าลูกค้าสั่งสามสิบต้นขึ้นไป เราก็จะส่งแบบเหมากรงเหล็กไปรษณีย์นะคะอ่าส่งเคอรี่นะคะ จะส่งให้ถึงบ้าน ลูกค้าเรารับหน้าบ้านได้เลยนะคะ แต่ถ้าส่งแบบเหมากรงเหล็กไปรษณีย์ลูกค้าต้องไปรับเองที่ไปรษณีย์นะคะ แต่ถ้าลูกค้าท่านไหนที่แบบว่าต้องการให้ทางร้านของเราตีรถไปส่งให้ที่บ้านนะคะ ตีรถไปส่งให้ถึงที่เลยก็ สั่งซื้อขั้นต่ำก็คือ หนึ่งพัน ต้นขึ้นไปนะคะ เราก็จะตีรถไปส่งให้ทั่วประเทศไทยนะคะ ชายแดนก็ไปนะคะ ชายแดนก็ไป แต่ว่าถ้าเป็นส่งไปที่เขมรที่ลาวเนี่ยนะคะ ทาง ทางลูกค้าฝั่งนู้นเขาจะมีมีรถนะคะ เราจะมีรถอีกที่จะส่งไปนะคะ ส่งไปที่ชายแดนนะคะเขมร ชายแดนลาว ประเทศลาว แล้วก็ชายแดนพม่าเนี่ยเราจะมีอยู่นะคะ สนใจแบบไหนก็เข้ามาสอบถามรายละเอียดกันได้ก่อนนะคะ ต้นพันธุ์ ยาวลิ้นจี่ชุด ไซส์กระโดงแปดสิบเซนนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ ชุดนี้มีแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ต้นเท่านั้นนะคะ เป็นวันแรกนะคะ วันนี้วันแรกที่ทางร้านเปิดขายชุดนี้เป็นชุดสุดท้ายไซส์กระโดงนะคะ ยาวลิ้นจี่ชุดสุดท้ายของปีนี้นะคะ เราจะมีไซส์กระโดงมาขายนะคะ มาจำหน่ายให้ลูกค้า ถ้าลูกค้าท่านไหนที่สนใจแล้วก็ชอบต้นพันธุ์แบบไซส์กระโดงแบบนี้นะคะ เสียบยอดต่ำกระโดงต้นกล้าทุเรียนป่าแบบนี้ก็สอบถามมันเข้ามาได้นะคะ ต้นพันธุ์ก็จะเป็นอย่างที่เห็นเลยนะคะ เนี่ยเสียบยอดต่ำต้นพันธุ์ของเราแข็งแรงนะคะ โคนต้นแบบอวบแล้วก็แข็งแรงนะคะ โดยเสียบอะไรเขาก็จะเลือนหมดนะคะสำหรับเสียบยอดต่ำเพราะว่าเราจะใช้ต้นกล้าทุเรียนป่านะคะ มาเสียบ ความสมบูรณ์ของต้นนะคะ ระบบรากจะแข็งแรงมากนะคะสำหรับต้นกล้าทุเรียนป่าจะทนต่อสภาพอากาศแล้วก็ทนต่อเชื้อโรคได้ดีนะคะ สนใจก็สอบถามรายละเอียดเข้ามาได้นะคะ ยาวลิ้นจี่นะคะ ยาวลิ้นจี่เสียบยอดต่ำต้นกล้าทุเรียนป่าชุดสุดท้ายของปี หกสี่ นะคะ ค่ะ สนใจก็สอบถามเรียนกันเข้ามาได้นะคะ ต้นพันธุ์หมดแล้วก็คือหมดเลยนะคะสำหรับชุดนี้ แต่ปีหน้าเราก็จะมีชุดใหม่นะคะ ซึ่งเป็นต้นพันธุ์ทุเรียนใหม่จะให้แข็งแรงแบบนี้ก็ยังยังไม่ได้นะคะ เพราะว่าอันนี้ต้นพันธุ์โคนต้นจะอวบมาก เพราะว่าเป็นต้นพันธุ์ของปี หกสี่ นะคะ แล้วก็ต้นพันธุ์ของปี หกห้า ก็เสียบยอดปีนี้ต้นพันธุ์ยังเล็กกว่านี้เยอะนะคะสำหรับยาวลิ้นจี่สำหรับลูกค้าที่ต้องการสั่งซื้อต้นต้นกล้าชุดนี้นะคะ แล้วก็ไปไว้ปลูกปี หกห้า ก็ได้นะคะ เพราะชุดนี้ไซส์อยู่ที่ แปดสิบ เซนเองนะคะ รากเขายังไม่ขดนะคะสำหรับทุเรียนยาวลิ้นจี่ชุดนี้นะคะ รากยังไม่ขดเพราะไซส์อยู่ที่ แปดสิบ เซนเองนะคะ ต้นพันธุ์สมบูรณ์พร้อมปลูกนะคะ ยาวลิ้นจี่เราก็จะเสียบยอดกันตลอดทั้งปีนะคะ เสียบยอดกันตลอดนะคะ จะเสียบแบบว่าชุดกิ่งข้างบ้าง กิ่งเพนบ้าง กระโดงบ้างนะคะ เสียบกันตลอดนะคะ ยาวลิ้นจี่อ่าก็ ชุดนี้เป็นชุดสุดท้าย หนึ่งหมื่นห้าพัน ต้นนะคะ ก็สนใจสอบถามมันได้นะคะ